แล้วเคยมีประวัติต้องโทษกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
ครั้งแรกคือคดี
รับของโจร
รับซื้อของโจร เติบโตขึ้นมาเป็นลักทรัพย์
ครับ
หลังจากนั้นก็ค่อยชิง ชิงแล้วค่อยปล้น เนาะเอาตามนั้นเนาะเติบโต มาแต่อุบล
ครับผม
แต่งตัวแนวใดแล้วนี่ ฮะ
นี่ครับ
ยังบัตรยังนี่ มาจากไหน
โดนปล่อยตัวได้อภัยครับผม
ฮะ
อภัยครับผม
หมายถึงมามามาจากไหน
มาจากอุบลครับ
ชื่อนายอะไร
ประทวนคำมั่นครับ
ประทวนคำมั่น
ครับผม
ออกมาจากไหนนี่
ผมมาจากเรือนจำกลางครับ
เรือนจำกลาง
ครับผม
จังหวัด
อุบลราชธานี
องมาออกมาจากคุก
ครับ
มาหากู
ครับ
โอ้มาได้ใส่อีกแนวได้อีกเลยนี่มาที่นี่เรือนจำกลางอุบลราชธานีขอมอบเกียรติบัตรฉบับนี้ไว้เพื่อแสดงว่านายประทวนคำมั่นได้อบรมผ่านการแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขัง คดีหยัง
คดีลักทรัพย์ครับ
คดีลักทรัพย์ติดกี่ปี
ครับผม กิจ หนึ่งปีสิบ สิบเอ็ดเดือนครับ
ติดอยู่ข้างในหนึ่งปีสิบสิบเอ็ดเดือนศาลลงกี่ปี
ครับผม ศาลลงสามปีหก
สามลงสามศาลลงสามปีหก
ครับผม
อยู่ข้างในหนึ่งปี
ครับผม
ในช่วงไปอยู่ข้างในมีญาติพี่น้องไปเยี่ยมอยู่บ่นี่
ไม่มีครับ
เอามุ้ยญาติพี่น้องบ่
ครับยายเขาแก่แล้วครับ
ยายก็แก่แล้ว
ครับผม
สาเหตุที่ติดคุกนี่ไปขโมยอะไรเขามึงไป
ยางพาราครับผม
ฮะ
ยางพารา
ไปลักยางพารา
ครับ สิบห้ากิโล
สิบห้ากิโล
ครับแต่มันเป็นของ ของของเกษตร
ของเกษตร
ครับผม
ไปขโมย
ครับ
เจตนาไปลักได้เป็นบ่
ครับผม
ไปลักเอาไปขายใส่ที่นี่
เอาไปขายให้กับคนใกล้บ้านครับ
ขายคนใกล้บ้านโดนตำรวจที่ไหนจับ
ของเจียมครับผม
สภ.โขงเจียมจับศาลตัดสินสามปีหก
ครับ
อยู่ข้างในหนึ่งปีกว่า
หนึ่งปีกว่าครับ
เพิ่งออกจากเรือนจำมา
ครับผม
มึงได้กินข้าวกินน้ำมายังนี่
ยังครับ
เฮ้ยแตงพระเขา เอาเขาหน้าไม่สู้มันกินละมึงย่างมาบ่นี่
ครับผม
เดินมาจากเรือนจำ
ใช่ครับ
สี่สิบห้ากิโล
ใช่ครับ
มาถึงทุ่งนานี่นะปาด
ครับผม
แนวใดของมึงนี่ เอกสารอะไรบ้างนี่เขาให้ออกมานี่
ก็มี
เรือนจำกลางอุบลราชธานี หนังสือฉบับนี้ให้แสดงว่านายประทวนคำมั่น บัดนี้จำเลยได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษพศสองห้าหกสามเนื่องในวันพระราช โอกาสเฉลิมพระชนมพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกสาม ตามมาตราหกวงเล็บหนึ่งตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนให้ไว้สิบห้ากันยายนวันนี้ ประทวนคำมั่นอ๋อเดี๋ยวออกจากเรือนจำ แม่นบ่
ครับผม
เฮ้ยสนอ ให้หูพระกรุณาธิคุณเพิ่นเด้อ
ครับผม
ยกมือขึ้นหัว เออเพิ่นพระพระพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นพระราชทานโทษให้
ครับผม
สิลักของอีกบ่นี่มึงคิดว่า
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับเป็นคนดีแล้วครับ
เป็นคนดียัง
ครับผม
เป็นคนดียัง
เป็นคนดีครับ
สัญญา
สัญญาครับ
มึงเดินมาเลยเนี่ย
ครับผม
มึงเดินมาจากจังหวัดตัวในเมืองเลยนี่
ครับผม
โอ้ แนวใดอีกเลยแล้วยังไงมึงขึ้นเลยมานี่
ก็เดินมา
เออ
ครับผม
เดินมา
ครับ
เอาเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแต่งข้าวอีกข้างน้ำเราจะไปใส่ต่อ
ก็ว่าจะไปทางศรีเมืองใหม่แล้วก็กลับบ้าน
แล้วมีญาติพี่น้องไหมอยู่บ้าน
อยู่บ้านมีครับ
ใครเหลือใครบ้าง
เหลือพ่อกับแม่ครับ
อ๋อพ่อกับแม่อ่าแล้วพ่อกับแม่รู้ไหมว่าออกจากคุกนี่
ครับผม พ่อกับแม่รู้แต่ไม่ได้มาครับ
รู้แต่ไม่ได้มา
ครับผม
อ๋ออยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนนทสวรรค์ครับผม
บ้านโนนสวรรค์
ครับ
อ๋ออยู่บ้านโนนสวรรค์ ออกจากเรือนจำมา
ครับผม
อ๋อ เขาไปอยู่ข้างในเป็นคนดีเป็นบ่
เป็นคนดีครับ
เป็นนักโทษดี
ครับผม
ได้นักโทษระดับไหน
ได้เป็น นักโทษชั้นดี
ชั้นดี
มาก
ชั้นดีมากอ่า
ครับผม
แล้วเคยมีประวัติต้องโทษกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
ครั้งแรกคือคดี
รับซื้อของโจร
รับซื้อของโจร
ครับ
เติบโตขึ้นมาเป็นลักทรัพย์
ครับ
หลังจากนั้นก็ค่อยชิง ชิงแล้วค่อยปล้น เนาะเอาตามนั้นเนาะเติบโต
เป็นคนดีครับผม
เติบโตเมล็ดพันธุ์ไป
ครับ
กูแล้วกูจะเชื่อได้ไงว่ามึงจะเป็นคนดีอีก จากรับซื้อของโจรมาเป็นลักทรัพย์ รับซื้อของโจรติดกี่ปี
รับซื้อของโจรติดสี่เดือนครับผม
ติดสี่เดือน
ครับผม
มาลักทรัพย์ติดหนึ่งปีกว่า
ครับ
รอบหน้าก็ ชิง
ตำนาครับ
หรือวิ่งก่อนแล้วกัน <laughs> มึงเป็นคนดีเดี๋ยววะอายุเท่าไหร่แล้วนี่
เป็นคนดีครับ สี่สิบสามครับผม
สี่สิบสามเป็นคนดีได้แล้วนะเวลาส่วนที่เหลือเอาไว้ไว้ไว้ลมหายใจไปก่อนตายแล้วกัน
ครับทราบครับ
อย่าไปตายในเรือนจำนะ
ทราบครับ
อ่าแล้วจะไปทำงานหามามาหากินอะไรนี่
ก็กรีดยางครับ
กรีดยางเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวกินเข่า กินเข่าเดี๋ยวไอ้แต่งเอ่อผ้าเข่าให้กินเข่าเนาะแล้วก็นอนนี่ก่อนคืนนึง
ทราบครับ ทราบครับ ครับผม
เออแล้วก็มื้อเช้าเดี๋ยวสิส่งขึ้นรถเดี๋ยวมีทีมงานไปส่งที่ต้นศาสตร์มึงคงเดินไม่ไหวแน่มันห้าสิบกิโลเดินมาจริงๆเลยนี่ใส่
เดินมาจริงๆครับ
โอ้
ดูรองเท้าครับ
เออไม่ต้องดูไม่ต้องดูเสื้อผ้าไม่มีกระเป๋าบ่
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มี
เขาปล่อยมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ เขาให้ค่ารถมาบ่
ไม่ได้ให้ครับ
อ๋อแล้วไม่ได้ขอค่ารถชาวบ้านแถวนั้นเหรอ
โอ้ยไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จักอ๋อ เก็บเอกสารให้ดีเฮ้ยเอาเอาเข่ามา มากินเข่าก่อนมา เฮ้ยเอาเก้าอี้มาให้เขานั่ง เออ
เดินมาตั้งแต่ สามโอ้เก้านาฬิกาครับ ตั้งแต่วันที่สิบห้า
ฮะ
เก้านาฬิกาวันที่สิบห้า
มามานั่งมากินข้าวมากินข้าวแล้วพักผ่อน แล้วมื้อยังค่อยเดินทางไอเอาสิ เอกสาร เดี๋ยวผมถือไว้ เนาะ
ครับ
มื้อเช้าเดินทางเดี๋ยวสิแต่งมานอนให้
ครับผม
นะ
ทราบครับ
แล้วพรุ่งนี้เดินทางค่อย ไอ จะ หารถส่งให้อามมึงมาดูแล อาหารการกินเขา เอาเฮ้ยมาหวัดดีขอบคุณพี่เขา ให้ค่ารถมานี่เออไปขอบคุณเอารับกับมือพี่เขา นี่พี่เล็กเพื่อนพี่มาจากจังหวัดสงขลาน้ำใจเอาหวัดดีขอบคุณอะไรเพื่อนขอบคุณหวัดดีครับเนอเพื่อนให้ค่ารถเด้อเออสัญเอ้ยสัญญากับเขาหน่อยได้ไหมว่ามึงจะเป็นคนดี
ขอบคุณครับ ครับผม สัญญาครับ
ผมจะเป็นคนดี
ผมจะเป็นคนดี
จะไม่สร้างปัญหาให้สังคม
จะไม่สร้างปัญหาให้สังคม
โอเคไปไปกินข้าว อืม ย่างเดินมาครับ แต่ละวัน <laughs> มีทุกรูปแบบครับครับผมทุ่งนาของผมวันนี้ก็ออกมาจากเรือนจำ ปล่อยออกมานะครับเมื่อตอนบ่ายสามเดินมาห้าสิบกิโลมาถึงทุ่งนาผม ก็ถ่ายกันแบบเรียลไทม์สดๆจับจูดครับถ่ายแบบสดๆเลยฮะ ก็เป็นเวลาทีมงานวันนี้พอดีมีผมมี พวกมาหาจากภาคใต้ก็เลยทำกับข้าวต้อนรับก็เลยถือโอกาสให้ทานข้าว ก็คงจะให้นอนก่อนสักคืนนะครับพรุ่งนี้ค่อยจะส่งขึ้นรถเอกสารผมจะถือไว้ในมือนะครับก็คงไม่กล้าที่จะทำอะไรไม่ดีหรอก ทำไม่ดีก็ค่อยว่ากันตามกระบวนการต่อไป นะครับให้เขากินข้าวก่อน อ่าเฮ้ยซื้อ ซื้อเหรียญซื้อยังวะ
ชื่อแอ๊กครับ
เก็บใส่กระเป๋าเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าจะส่งค่ารถอีกนะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวอาจจะให้ค่ารถอีกต่างหาก เนาะ
ครับ
กินข้าว เป็นกำลังใจให้ออกมาสู่สังคมดีๆ
ครับผม
สังคมยังพร้อมต้องให้โอกาสนะ
ทราบครับ
อ่าผมคนหนึงก็ให้โอกาสแล้วกัน
ครับ
ผมมีงานเฮ็ดก็จังว่าติดต่อมาเดี๋ยวสิหางานให้เด้อ
ครับ
ผมเป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับผม
อ่าสัญญากันเฮา ว่าสิเป็นคนดี นะ อ่าสัญญาผมก็พร้อมเป็นกำลังใจให้เปิดประตูสู่สังคมที่สดใสและสวยงาม
ขอบคุณครับ
นะเป็นกำลังใจให้กินข้าวให้อิ่ม
ครับผม
นะกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนเนาะอ่าโอเคเนาะ ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านไม่ว่าใครจะเคยมี อดีตที่ไม่ดีใครเคยมีประวัติไม่ดีสังคมก็พร้อมที่จะต้อนรับนะครับสังคมพร้อมที่จะให้โอกาสสังคมพร้อมที่จะให้กำลังใจอย่างเช่นชายผู้นี้วันนี้เขาเดินมาเดินเท้าเดินเท้านะครับจากตัวจังหวัดมากันแบบสดๆก็ถ่ายคลิปให้ดูสดๆจาก จังหวัดเนี่ยน้องน้องน้อง
คนบรรณจารย์ครับ
เฮ้ยน้องละเฮ้ยมึงกินข้าวแล้ววะ
ย่างครับ
เออมากินข้าวกันไอ้หน่อยไหมมากินข้าวก่อนไปพ่ออยู่ไสก่อนเนี่ยทาง
อยู่ก่อนจะฮอดนาแกครับ
ฮะ
เลยโค้งก่อนจะฮอดนาแก
มึงคือกล้าจอดรับเขา
ก็ผมผมที่แรกผมก็ว่าบ่จอดก็เห็นว่าอีโตนี่ทางมันมืดเบิดแบบจนแนมบ่เห็นนะครับก็เลยวนรถกลับไปถามเบิ่ง
อ่า อ่า อ่า
ผมก็ว่าย่างมาแต่อุบลว่าซั่นโอ้เป็นตาเมื่อยจั่งซี้นะผมก็เลย
อ่า
เบิ่งว่ามีหยังแหน่จั่งซี้ผมก็เลยว่าเออเขาเจ้า
อ่า เอาดีใจขอบใจเว้ยที่มึงยังซอยเหลือสังคมเบิ่งทีแรงประชาชนอ่ากินข้าวน้องละไปกินข้าวอ่ะครับสุดท้ายนี้นะครับขอเป็นกำลังใจทุกคนไทยทั้งประเทศนะครับขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับกับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับภายใต้บรรยากาศสังคมแบบนี้นะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนี่ครับกับอีกหนึ่งบรรยากาศชายคนหนึ่งเพิ่งออกจากเรือนจำ นะครับเดินทางด้วยเท้าเปล่าจากตัวเรือนจำจังหวัดอุบล มาถึงทุ่งนาของผม เอกสารอยู่ในมือพร้อมตรวจสอบเอกสารเรียบร้อย ก็ให้ข้าวให้น้ำกินแล้วครับ เดี๋ยวก็คงจะให้พักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยตลอดไปจากใจจอนนี่มือปราบครับ สวัสดีครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอเป็นฝากติดตามทีมงานผม น้องๆผมทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ